สดชื่นเสมอครับยามเช้า บรรยากาศดีอยู่นาคือเก่าพี่น้อง ฝนตกรินๆครับพี่น้อง
มาดูกันครับว่าเสี่ยแปะหมานหรือเปล่าครับวันนี้
หมานหมานครับพี่น้อง
ว้า
ประมาณห้าแต้มครับตอนเช้า
หากินหมานจริงครับคนนี้
ปลาช่อนติดจน เริ่มตายแล้วครับเนี่ย
เมื่อคืนก็แบบ
เมื่อคืนก็สิบเอ็ดแต้ม
สิบเอ็ดแต้มโอ้โห
อยู่เช้าอีกห้าแต้มก็
อ่า รูปบลอเท่าไหร่แต่หากินหมานเด้อพี่น้อง
อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง
เออแปะแปะแปะ
อ่า ฝนตกเลยครับตอนนี้
<laughs> อ่าโอเค
ห้าแต้มครับล้อมๆครับพี่น้อง รอบเช้า บรรยากาศฝนตกอืม ฝนตกครับอยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้อง <coughs> ฝนตก ฝนน้ำ ฝนตกครับ ช่วงเช้าฝนตกบรรยากาศดีอยู่นาคือเก่าพี่น้อง ล้อมๆพี่น้อง เออหวาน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 พี่น้องหวานหวาน ไซส์ใหญ่ๆอยู่ครับพี่น้อง